ที่เราได้เลือกผลิตภัณฑ์พริกแกงเผ็ดพริกแกงป่านี่นะคะ เนื่องจากพริกแกงเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
พริกแกงครัวพากิน แกงอะไรกินก็อร่อยครับ
ปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือ วัตถุดิบของเราเวลาที่บรรจุไปแล้วความชื้นนะครับที่เจอ นะครับ ก็คืออยากให้มีทางแก้ไขตรงนี้นะครับ
ตอนแรกนะคะก็เห็นมันไม่ได้มาตรฐานนะคะก็คือ อ่าไม่ได้มีการตีฝ้าค่ะไม่ได้คุมด้านบนแล้วก็เป็นแบบเปิดค่ะ
ไม่มีประตูค่ะ แล้วก็ข้างๆก็จะเป็นปศุสัตว์เป็นที่เลี้ยงวัวค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็จะทำให้มีเชื้อโรคจากส่วนนั้นปนเปื้อนเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเขาจะใช้วิธีการตาก พริกค่ะ เพื่อลดความชื้นส่วนหนึ่ง แต่ว่าการตากของเขาก็จะทำให้ มีฝุ่นมีอะไรมาปนเปื้อน
จากการวิเคราะห์ตัวอย่างเบื้องต้นทางจุลชีววิทยาของพริกแกงป่า พบว่าจุลินทรีย์ทั้งหมด ยีสต์และราเกินมาตรฐาน เพื่อควบคุมไม่ให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีการปนเปื้อนจุลินทรีย์เหล่านี้ เราจึงจำเป็นต้องควบคุมค่าความชื้นและค่า Water Activity ของผลิตภัณฑ์ค่ะ แนวทางการแก้ปัญหานะคะ เราจะควบคุมกระบวนการผลิตทั้งหมด ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบ ขั้นตอนการผลิต และปรับปรุงการผลิตให้ถูกสุขลักษณะตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ค่ะ รวมถึงกระบวนการบรรจุนะคะ เพื่อให้ผลิตภัณฑ์ของเรามีคุณภาพตามมาตรฐานมขช หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ในด้านฉลากและบรรจุภัณฑ์นะคะ เราจะทำให้มีขนาดเล็กลง เพื่อที่จะเข้าถึงผู้บริโภคได้หลากหลายกลุ่ม และจะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ค่ะ
แพคเกจจิ้งเนี่ยทางราชภัฏก็ได้นำเสนอนะครับให้กับโครงการออมสินยุวพัฒน์นะครับเป็นโครงการที่ดีมาก
ก็ช่วยออกแบบฉลากค่ะ ก็ฉลากเดิมของเขาก็จะเป็นภาพจะไม่ชัดค่ะ เหมือนเป็นการออกแบบเอง เราก็ได้ไปช่วยในส่วนนี้ค่ะว่า ข้อมูลที่ต้องใส่มีอะไรบ้าง แล้วก็ ทำการออกแบบใหม่ให้เข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการพัฒนาตัวของเนื้อพริกแกงเองนะครับพริกแกงเนี่ยปกติแล้วเนี่ยในการขออย.หรือขอมาตรฐานต่างๆจะค่อนข้างยากมากเนื่องจากว่าวัตถุดิบที่ได้มาแหล่งที่มาของวัตถุดิบเนี่ยครับค่อนข้างหลากหลายจะมีเชื้อรา มีทั้งยาฆ่าแมลงมีทั้งสารเจือปนต่างๆนะครับแล้วสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งสำคัญที่ที่เราจำเป็นต้องขออย.ให้ผ่านให้ได้ถึงแม้จะยากเราก็ได้รับการช่วยเหลือจากทางราชภัฏและก็น้องๆนะครับ ในโครงการออมสินยุวพัฒน์พัฒนาจนได้รับมาตรฐานอย.